สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกร Channel วันนี้เราอืม มีเมนูพิเศษจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เราจะกิน เฟรนช์ฟรายนั่นเองนะครับ โอเค มาแล้ว แล้วก็ก็มาแล้วเมนูก็มาแล้วนะครับ
นี่ทุกคนมาแล้ว
โอเค
จาน นี่มันจะเป็นร้านเดิมนะเนี่ยที่เราให้เคยไป
อืม โอ้
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
แล้วอันนี้อะไรล่ะ
น้ำจิ้มไง
มายองเนสเหรอ
ไม่รู้
อืม
หน้าตา
โอ้โห
มันมันน่าทานกว่าเดิม
เหรอ อือหือ
หอมนะทุกคนหอมมันฝรั่ง
นี่เดี๋ยวเป็นไฟรายเหรอ
ใช่ไม่ไม่ได้สั่งไก่ไง
โอ้โห มันเหนียวหมดแล้วปะ
ทิ้ง
อือหือ
นี่เดี๋ยวเรา ต้องใส่น้ำจิ้ม
อืม มันหวานหวานนะ อืมอืมชิมดูดิ
จริงเหรอ เดี๋ยวหนูชิมดูนะเผ็ดไหม
หวานหวานนะ อืม เค็มยังไงไม่รู้
จะมายองเนส
อืมอันนี้
ก็มายองเนสจริงนะทุกคน
อืม อืม อร่อยไหม
อืมอร่อยเข้ากันมากกับน้ำจิ้มอ่ะอืม
เหรอ ไหนพี่ลองชิมดิ
ชิมดูดิ
อืมทุกคน
อร่อยนะทุกคน
ยั่วๆเลย อืม
นั่งตรงนี้ก็ได้
อ้วนอ้วนคราวนี้แหละ อืม เราจะอ้วนก็คราวนี้แหละ
โอเค
อืม
อุ้ยเดี๋ยวไม่เห็นพี่ชาย
ได้อยู่ได้อยู่
แพ้
อืม ได้แล้ว อืม
ข้างในมันก็เป็นมันฝรั่งนะทุกคน
เท่าไหร่
อร่อยมากนะทุกคนน้ำจิ้มอ่ะ
แสนกับห้าพัน
นี่หน้าตาน้ำจิ้ม
ไหน
เออ
สิบแปด
ข้างในมันก็จะเป็นแบบ เหมือนฝรั่งต้มอ่ะ คน
เหรอ
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยนะ แต่ว่า อันนี้มันก็จะใหญ่ๆเนาะ ของไทยมันก็จะเล็กนิดหนึ่ง อันนี้เราสั่งในฟู้ดแพนด้าเหมือนเดิม
หรอ
ใช่
ไหนพี่ลองชิมดูดิ
รอกี่นาทีนะยี่สิบ
ยี่สิบนาทีหรอโอ้นานจัง
ใช่ กว่าจะได้ถ่ายคลิป
อืม มัน มันหวานนะ
น้ำจิ้มเนี่ยมันหวานน้ำจิ้มหวาน
ใช่ไหม ตัวเป็นปลาเนี่ยมันหวานนะเขาเจ้าใส่อะไรนะ อืมอะไรเหรอ อันนี้มันฝรั่งหรือเปล่า ใช่ไหม
เออใช่ ข้างข้างใน
โพเทโต มันฝรั่ง
ข้างในมันมันจะเหมือนฝรั่งต้มนะทุกคนดูดิ
อืม
นี่ทุกคน
อืม
จะเหมือนฝรั่งต้มนะ
อืม
คนเห็นทุกคนเห็นไหมช่องช่องพี่นุอ่ะ พี่เติ้ลต้มต้มมันฝรั่งกินนะทุกคน
อืม ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นเลย
อืม ไม่เห็นก็เข้าไปดูนะ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากนะทุกคน
อืม
เนาะน้ำจิ้มอร่อย
อืมอร่อยจริงด้วย อร่อยนะ
อืม อร่อยนะ
อืม
มันจะมีเม็ดเปล่าไม่ใช่
อือหือ อยู่น้ำเลย
นี่ไงน้ำ
กินน้ำก่อน
เดี๋ยวเอาตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้ก่อน นี่ทุกคน จิ้มเยอะอร่อยอ่ะ เรานึกว่าเฟรนช์ฟราย
อืม
ถ้าถ้าเฟรนช์ฟรายเนี่ย มันมันจะเป็น
เป็นอะไรเหรอ
เป็นเป็นอันเล็กๆแต่ว่าอันนี้มันใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ใส่ใส่กล่องเหมือนจะเหมือน เค เอฟ ซี อ่ะอืม
อีกหน่อยเราจะสั่งอะไรมากินนะขาไก่
ขาไก่ที่เราเคยกินไง
เป็นการ เป็นการขอโทษเมื่อกี้ที่ให้รออ่ะ เนาะ
หืม
เป็นการขอโทษนานาที่ให้รอเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย อืม
หืม
กินอะไรอีกนะขาไก่เหรอ
ขาไก่
จัดไปครับ
แต่ว่าเราเราเราต้องเอาเอาเนี้ยไว้ไว้จิ้มขาไก่เพราะว่า
อืม อ๋อ
น้ำจิ้มตัวนั้นมันก็
น้ำจิ้มไม่อร่อยเหรอ
ใช่ เพราะว่า
อืม
มันมันเป็นแค่
อะไรเหรอ
ถุงถุงช้อนที่เขากินกับพิซซ่ามันไม่อร่อย เท่าอันนี้อันนี้อร่อยดี
ตัวนั้นโอ้ยได้เยอะจริงนะดูดิ
ฮะ
พี่จะอิ่มแล้วเนี่ยยังเต็มอยู่เลย
อืม
ได้เยอะจริง
ถ้าถ้าเราสั่งไก่มามันก็จะมีเฟรนช์ฟรายอีกเอ้ยมันฝรั่ง
เราอีกสักอืมอีกสักสามสิบนาทีไหมตอนนี้เรายังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
ใช่ เอาแล้ว
เนาะ สักสามสิบนาทีค่อยสั่งใหม่ ดูดิเต็มหมดแล้วท้อง
กินอะไรหวานๆล้างปากมา
อืม หวานหวานก็คืออะไรคือน้ำ น้ำอะไรเหรอเป๊ปซี่น้ำส้ม
พี่พี่จะกินไหม
ของพี่ยังไม่หมดเลยอ่ะโออิชิ เต็มอยู่เลยอ่ะ
หนูก็กินโออิชิเหมือนกัน
อืมจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย อืม มันจะจ่ายแต่น้องสาวกินก็พอของพี่ยังเยอะอยู่
หนูอิ่มนะหนูหนูรู้หนูรู้สึกว่าหนูอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ อือหือ
พี่อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มเหมือนกันของพี่ก็อิ่ม อิ่มเลย มันได้เยอะจริงๆนะทุกคน ดูเนี่ย
ใช่ทุกคนดูดิยังเหลือเยอะเหมือนเดิมเลยอะ
อืม
เหมือนเหมือนเรายัง
ถ้าเราทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงมันกินไม่ได้แล้วนะ มันจะเหนียวอ่ะ ใช่ไหม
มันเหี่ยวเหี่ยวอะ
อืมมันจะไม่อร่อยอ่ะ
เหี่ยวเหี่ยว อืม
ง่ายๆมันจะไม่อร่อย
เราจะทำยังไงทีนี้ กินให้หมดไหม
อืม
โอ้โห แล้วก็กินขาไก่ไม่ได้สิ
อืม
เราจะทำยังไง
อืม อิ่มแล้วพี่ก็อิ่มแล้ว
หนูก็อิ่มแล้ว
อืม
เราจะทำไงเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยก็พอกินได้นะ
เก็บไว้เก็บไว้ครับ ถ้าตอนเย็นถ้ามันยังกินได้ก็ลองกิน ถ้ายังหิวนะ แต่ตอนนี้มันอิ่มจัง
อืมอิ่มแบบไม่อยากกินเลย
อืม เนาะ
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยแต่ว่าเฟรนช์ฟรายไม่เท่าไหร่ก็ก็จะเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่ามันมันจะมีไอสีแดงๆเนี่ยเคลือบน้อยมาก
มันคืออะไรเหรอ สีแดงๆนั่นน่ะ
พี่ก็ซิมดูดิ
เหมือนมันจะหวานนะ สีแดงๆอะไรนั่นน่ะ ใช่ไหม รสมันจะหวานๆนะ
มัน มันมันเหมือนขนมอะไรบางบางอย่างเนี่ย
อืม ทิชชู่ก็หมดแล้ว อืม นานาจะกินอะไรนะ
กินโออิชิ
โออิชิเหรอ
โออิชิยา
อืม ของพี่ยังมีอยู่
พี่แต่ว่าหนูหนูอยากกิน
อยากกินอยากกินอะไร
กินโออิชิตัวที่มันมีวุ้นย่ำ
อืม
วุ้นแบบเขียวๆอ่ะ
ไปซื้ออยู่ที่ไหนเหรอ
ร้านตัวที่หนูไปซื้อไอติมอ่ะ
นานาจะไปเหรอ
ไปไป
กี่พันเหรอ
อือกี่บาท
กี่บาท กี่บาท
อ๋อ
<laughs> กี่บาทอ่ะ
ถ้า เราเราพูดเป็นเงินลาวดีกว่าประมาณ
อืม
ไม่รู้อะ สิบพันมั้ง
ไม่ถึงสุดสุดก็เจ็ดพันอ่ะ
เจ็ดพันหรอหนูกินอย่างอื่นก็ดีแล้ว
อืมใช่ไหม อืม โออิชิตอนนี้ก็เจ็ดพัน ไม่น่าจะเกินเจ็ดพันนะอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หนูทิ้งก่อนอุ้ยไม่มีอะไรเช็ดมือเดี๋ยวหนูล้างมือ
ต้องไปล้างมืออย่างเดียวแล้ว เราจะจบวิดีโอเลยไหม
โอเคเดี๋ยวหนูลาด้วย
จบไหม จบเลย อืม
ก็ทุกคนก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปที่เรากิน
อ่า
ไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหม
โอเค ใช่
ก็ จบแค่นี้กันนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
ครับผม
ตอนนี้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราไปแล้วบา
บ๊ายบาย
ย ไปแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บ อืมเดี๋ยว
อุ้ย จบได้ดิ
โอเคโอเค
อืม
บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย